สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาดูการแข่งเกม ไอเดน ผมได้ทำการสุ่มแมตช์นี้มานะครับ เพราะเห็นว่าเป็น Hunter Opera ผมก็อยากจะรู้ว่า Hunter ตัว Opera นั้นมันยังเก่งอยู่หรือเปล่า เหมือนกับ patch ก่อนๆ แล้วก็เหมือนเดิมเราจะมาวิเคราะห์เกมกันนะครับ แล้วตอนที่ผมตัดคลิปอยู่ผมยังไม่รู้นะครับว่าทีมไหนชนะ เราจะมาวิเคราะห์เกมไปพร้อมๆกันกับคนดูนะครับ โอเค เดี๋ยวขอย้อนไปตอนเลือกจุดเกิดก่อนนะครับ ของฝั่งเซอร์แล้วก็ฮันเนาะ เซอร์เกิดค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะว่าโอเปร่าไม่ได้อยู่ใกล้นักจิต แล้วนักจิตนี่อยู่ไกลจากโอเปร่าด้วยนะ ถ้าจะมาไล่นักจิตนี่ก็คือนานหน่อยนะครับ เผลอๆนักจิตนี่อาจจะแอบเนียนก็ได้นะ เพราะงั้นอาจจะจำเป็นต้องไล่นักบินไหม โอเค เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ว่าเซอร์ตัวไหนแพ้โอเปร่าบ้างนะครับ ตัวที่แพ้เลยก็เป็นนักจิตนะครับ นักจิต ส่วนรองลงมาก็จะเป็นโคออนะครับ ตอนของหมดเนาะ ส่วนนักบินก็กลางๆนะครับ กลางๆ แล้วก็ต้นเรือนี่ไม่ค่อยแพ้โอเปร่าเท่าไหร่เลยนะ เพราะว่ามีนาฬิกานะครับ เดินซิกแซกดีๆนี่คือถ่วงเวลานานเลยนะ แล้วเปิดเกมมาโอ้โหนักบินอยู่โคตรใกล้อ่ะทุกคน แต่เหมือนโอเปร่าเหมือนจะไม่เห็นหรือเปล่า โอเปร่านี่หาใหญ่เลยนะ ตอนนี้นักบินอยู่ข้างบน อุ้ยแล้วเหมือนจะเห็นแล้วนะ นักบินน่ะ ผมนึกว่านักบินเขาอยู่ข้างบนไปแล้วนะน่ะ แต่ว่าจะไล่จริงหรือเปล่า จุดนี้นักบินก็โกงอยู่นะ แล้วโอเปร่าก็ย้อนเงาไปดักนะครับ เราดูเหมือนว่าเครื่องถอดรหัสเปอร์เซ็นต์ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แล้วจังหวะนี้นักบินจะเสียแผลหรือเปล่า แล้วนักบินก็ฉีกไปตรง3แผ่นไม้นะ แล้วก็กดบินไปแล้วนะครับ โอ้โห เอาว่ะ แล้วบินขึ้นเรือด้วยทุกคน โอ้โห ไล่ยากเลยทีนี้ ไปไล่ตัวจุกแถมอยู่ในจุดจุกที่ได้เปรียบด้วยนะ อันนี้ฮันน่าจะเกิดพลาดนะ แล้วเจอตัวจี๊ดไง แล้วจังหวะนี้นักบินจะเสียแผลแรกหรือเปล่า ยังนะ ยังไม่เสีย ตอนนี้บิงใกล้มาแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วนักบินก็พุ่งเข้าจุดจุกต่ออีกนะครับ แล้วก็เสียแผลไปแล้ว1แผล โอ้โห แล้วนักบินจะรอดหรือเปล่าตอนนี้ โอเปร่ามี blink นะ แล้วก็ blink ยัดไปเลยนะครับ โอ้โห ถือว่าไม่แย่นะครับ ไล่ไม่ค่อยช้านะ ก็ถือว่าไล่เก็บไวอยู่นะเนี่ย แล้วโอเปร่าก็เอา นักบินจับออกห่างจากเครื่องหน่อยนะ แล้วต้นเรือก็ยังปั่นอยู่นะครับ ส่วนคนที่จะมาช่วยน่าจะเป็นนักจิตนะ แล้วนักจิตก็เอาไทมาอยู่นะครับ ไท ส่วนโอเปร่าก็พังไม้ซะหมดเลยนะ แล้วนักบินจะจุกยังไงอะทีนี้ ต้องมาดูกันว่านักบินจะใช้ skill เข้าจุดจุกตรงไหน แล้วนักจิตก็กำลังจะเข้าไปดึงนะครับ แล้วยังไงเอ่ย แล้วก็ตีไปเลยนะโอเปร่า แล้วนักจิตก็ดึงไปแล้วนะครับ แล้วนักบินจะทำยังไงต่อ จะใช้ skill เข้าจุดจุกเลยไหม แล้วโอเปร่าก็ตีนักบินไปแล้วนะครับ โอ้โห แต่ดูเหมือนว่าจะเข้าจุดจุ๊บตรงฝั่งนั้นไม่ได้นะ นักบินก็เลยฉีกมาตรงนี้เหรอ แล้วตรงนี้ก็มีโคออยู่ใกล้ๆนะครับ โคออาจจะมาดึงก็ได้นะ ถ้าต้นเรือไม่มาดึงก็อาจจะต้องเก็บไทยไว้พลิกเกมตอนท้ายเกมก็เป็นไปได้ แต่ว่าต้นเรือเขาปั่นเสร็จแล้วนะ ต้นเรืออาจจะต้องเข้าเนาะ เพราะว่าต้นเรืออยู่ใกล้ที่สุด ทีนี้ก็ต้องมาดูแล้วว่าต้นเรือจะถ่วงเวลาได้นานแค่ไหน เรามาดูว่าโอเปร่าจะทำยังไง เขาจะสุ่มตีไหมหรือจะยังไง แล้วเหมือนโอเปร่าจะสุ่มตีนะครับ แต่ว่าตีไม่โดนนะ โอเปร่าต้องตีดักแล้วอะแล้วมันจะใกล้เลย phase แล้วไง จะโดน Terror หรือเปล่า หรือจะยังไง อุ้ยแล้วก็ดึงได้แบบไม่เสียแผลด้วยนะ โอ้โห เอาว่ะ แล้วจังหวะนี้นักบินฉีกด้วยนะ แล้วโอเปร่าไปตีต้นเรือ แล้วนักบินจะฉีกรอดหรือเปล่า ตอนนี้ blink ก็ 50 วิเนาะ ยังไม่ใกล้เท่าไหร่ ต้องมาลุ้นแล้วว่าจะถ่วงเวลาได้ไหมอุ้ย เอาว่ะ เกือบโดนแล้ว นักบินนี่เกือบโดนตีแล้วเนี่ย แล้วจังหวะนี้โดนป่ะ โอ้ โดนไปแล้วนะครับ นักบิน เราเครื่องเหลือประมาณ 90% น่ะ แบบว่ารวมๆกัน แล้วโอเปร่าก็จับนักบินจะไปวางไว้ตรงไหน แล้วจังหวะนี้ อุ้ย 3 เครื่องนี่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะเนี่ย อีกนิดเดียวเอง blink ก็ยังไม่มาด้วยนะ blink เผลอๆเซอร์อาจจะได้จุดก่อนก็ได้นะ ส่วนคนที่อยู่ใกล้โอเปร่ามากที่สุดก็คือนักจิตนะครับ แล้วโอเปร่าจะพุ่งไปหาใครเหมือนจะพุ่งไปหาต้นเรือใช่ไหม โอเค พุ่งไปหาต้นเรือนะครับ แล้วต้นเรือก็ฉีกออกก่อนเนาะ แล้วเครื่องประมาณ 83 นะครับ แล้วไปไล่ต้นเรือที่มี perk ขวา ถ้าล้มแล้วจุดได้นี่จะเป็นอะไรที่สวยมากเลย ไม่รู้ว่าจะจุดได้หรือเปล่านะ เราก็ลุ้นว่า hunter จะโซนเครื่องไหมหรือจะยังไง แล้วต้นเรือก็โดนตีไปแล้วนะครับ โอ้โห นิดเดียวเองว่ะ โอเปร่าตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ blink นะ แล้วก็กลับมาที่เครื่องแล้วยังไงเอ่ย ตอนนี้โอเปร่าเหมือนจะหาเซอร์อยู่นะ แต่หาไม่เจอไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อนะ น่าจะกลับไปเฝ้าไหม ไปเฝ้าต้นเรือ ตอนนี้งานลำบากและ ไม่รู้ว่าเซอร์จะทำยังไงกันต่อ ตอนนี้มีคนที่เปิดเครื่องแล้วนะครับ นั่นก็คือนักจิต ตอนนี้โคออนี่คือห้ามเสียแผลนะ ห้ามเสียแผลโดยเด็ดขาด แล้วโอเปร่าก็ตัดสินใจนะครับ จับต้นเรือไปนั่งเก้าอี้ แล้วเก้าอี้ตอนนั้นก็ดูแบบว่าน่าจะโซนได้2เครื่องด้วยไหม จังหวะนี้ผมว่าเซอร์ต้องคอกันดีๆแล้วนะครับ ตอนเนี้ย ถ้าเสียแผลนี่คืองานหยาบเลยนะ แล้วไม่รู้ว่าโอเปร่าไม่รู้ตำแหน่งโคออใช่ไหม ตอนนี้คือหูขึ้นอยู่นะ หูขึ้น แล้วนักจิตก็ปั่นไปได้ 40% แล้วนะครับ ตอนนี้ใกล้ 50 แล้ว แล้วก็ 50% แล้ว แล้วโอเปร่านี่ก็หาใหญ่เลยนะ เหมือนจะหาไม่เจอนะ โคออนี่ก็เนียนจัดเลยนะโคออ แล้วโอเปร่าก็เห็นแล้วนะครับว่าโคออไปดึง แล้วเหมือนว่าต้นเรือจะมาบล็อกนะ เพื่อไม่ให้โคออเขาเสียแผล โคออจะได้มาดึงได้นะครับในรอบหน้า แล้วจังหวะนี้โอเปร่าจับต้นเรือไปโซนเครื่องของนักจิต โคอออาจจะต้องรีบปั่นเครื่องกลางแล้ว แล้วเหมือนนักจิตจะฉีกไป เครื่องตรงกลางนะ เพื่อที่จะสลับตัวนะครับ แล้วก็ให้โคออมาดึงนะครับ แล้วตอนนี้โคออก็พับไม้ ต้องลุ้นแล้วว่าโคออจะดึงได้ไหม เสี่ยงอยู่นะเนี่ยเอาจริง ตอนนี้ก็แบบยึกยักยึกยักกันอยู่ แล้วโคออจะต้องโดนสักแผลหรือเปล่า แล้วก็โดนแผลไปแล้วนะครับ แผลหนึ่ง โอเปร่ายังมีเปลี่ยน skill อยู่นะ ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยน skill พลิกเกมยังไง ส่วนเซอร์แต่ละคนก็ยังมีของอยู่นะครับ โคออก็ยังมีปืนเนาะ แล้วก็ต้นเรือก็ยังมีนาฬิกาอยู่1ชิ้นนะครับ ต้องมาลุ้นแล้วว่าต้นเรือจะโดนตีหรือเปล่า ตอนนี้ทั้งเซอร์ทั้งฮันเลยนะครับ มีโอกาสที่จะเกมพลิกเกมนะ ตอนนี้ต้องมาดูนะครับว่าใครจะเป็นคนที่พลาดนะ ลุ้นและมาดูกันว่าใครจะพลาด แล้วต้นเรือนี่ยังไม่ฉีกออกจากตรงนี้เลย ถ้าโดนตีนี่ก็คืองานยากอยู่นะ เพื่อนยังเดินไปไม่ถึงประตูเลยอ่ะ จะถ่วงเวลาได้นานหรือเปล่า แล้วจังหวะนี้จะโดนหรือเปล่า ไม่โดนนะครับ ไม่โดน ดีนะตัดสินใจไม่พับไม้ แล้วจังหวะนี้ก็โดนตีไปแล้วนะครับ ต้นเรือโอ้โห เอาว่ะ ต้องมาลุ้นแล้วจังหวะนี้จะได้เสมอหรือเปล่า โคออจะออกหลุมได้ไหม แล้วนักจิตจะเปิดประตูทันหรือเปล่า ต้องมาลุ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วโอเปร่าก็ teleport ไปแล้วนะครับ แล้วจังหวะนี้ก็โดนตีไปแล้ว โอ้โห เอาว่ะ โดนตีพอดีเลยว่ะ ทันไหมได้ไหม ไม่ได้นะ โดนอุ้มก่อน โอ้เสียดาย เกมนี้น่าจะได้ออก1หรือเปล่าเนี่ย น่าจะได้ออก1นะครับ เกมนี้ แล้วโคออก็เปิดประตูใหญ่เลยนะ ตอนนี้เปิดประตูไปได้30แล้ว แล้วโอเปร่าก็พุ่งไปนะครับ โอเปร่าต้องการที่จะเก็บ4นะครับ เพื่อที่จะได้แต้มเยอะๆ แล้วก็พุ่งไปใหญ่แล้ว โอ้โห เอาวะ พุ่งแบบว่าช่ำชองเกินว่ะ แล้วโคออก็ออกประตูไปแล้วนะครับ โอ้โห รอบนี้ฮันเตอร์ชนะนะครับ เอาเรื่องจัดเลยโอเปร่า โคออนี่ยังเก็บปืนไว้อยู่นะ ยังไม่ได้ใช้เลยนะเกมนี้ก็อาจจะเอาไปใช้ช่วงสำคัญสำคัญนะครับ แต่ดูเหมือนว่าก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะ ช่วงสำคัญสำคัญ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ถือว่าไม่ค่อยมีใครพลาดกันเท่าไหร่เลยนะครับ เกมนี้ ถือว่าเล่นเป๊ะกันทุกคนเลยนะ แต่ก็มีจังหวะหนึ่งนะครับ ที่แบบว่าต้นเรือโดนกดดันนะครับ ไม่ให้เปิดประตู ก็คือจังหวะนี้แหละครับ ที่สามารถสร้างความเป็นไปได้ให้กับฮันเตอร์มากมายเลยนะ เพราะว่าถ้าโคออล้มนะครับ ฮันเตอร์ก็จะไปไล่ต้นเรือต่อเนาะ ส่วนถ้าต้นเรือล้ม ฮันเตอร์ก็จะไปไล่โคออเหมือนเดิมนะครับ ตอนกดนาฬิกาผมคิดว่าน่าจะฉีกไปตรงตะเกียบนะ ตรงตะเกียบ สมมุติว่าฮันเตอร์มาไล่โคออใช่ไหม ก็ให้โคออยิงปืนก็ได้นะครับ แล้วก็ให้โคออไปจุกบนเรือเนาะ ถ้าโคออล้มไวใช่ไหมครับ ก็ให้ต้นเรือมาดึงก็ได้นะ หรือไม่ก็รอออกหลุมเนาะ แล้วแต่สถานการณ์ เพราะถ้าต้นเรือโดนไล่นี่คือต้นเรือคือบินเลยไง โอเค แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าสถานการณ์จริงอาจจะแบบสื่อสารกันยากนะครับ เพราะว่ามันต้องตกลงณตอนนั้นเลยเนาะ โอเค แล้วแมตช์นี้ก็จบไปแล้วนะครับ แล้วคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะสุ่มแมตช์การแข่งขัน มาวิเคราะห์ไปพร้อมกันกับคนดู ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อนะครับ